ตอนนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจ ถามใครเนี่ยถามศิริหรือถามใครเนี่ย
หนูมีความถามอยู่ค่ะ
ขอโทษด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไร
<coughs> ยิ่งกว่าถามศิรินะเนี่ยเอาถามเข้าใหม่ถามเข้าใหม่
แล้วน้องเอ็ดมินชื่ออะไรคะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
<laughs> โอ้ยยิ่งกว่าถามศิริเลยเอาใหม่มา
ก็เธอมานอนที่บ้านเราไง
ขอโทษด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไร
<laughs> ถามไหมถามไหม
ก็ฉันนอนแล้วนะ
อ่ะไม่มีคำตอบ ฉันไม่เข้าใจ ไม่มีคำตอบฉันไม่เข้าใจเขาบอก ถามไหมทำไม
ก็ ฉันจะปิดบ้านนอนแล้วนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
<laughs> ถาม
ก็ที่บ้านหนูมีไปจอดสองคน
มันจะพูดยังไง
ฉันแปลให้ไม่ได้จากภาษานี้ แต่ฉันค้นหาในเว็บให้ได้
<laughs> ถามต่อถามต่อ
ที่บ้านหนูมีตุ๊กตาเยอะเลยนะ
ขอโทษด้วย ฉันฟังไม่ทัน
<laughs> โอ้ เขาฟังไม่ทันพูดช้า
ก็ที่บ้านหนูอยู่ที่นี่
ๆอ่ะ พี่ชายเขาฟังไม่ทัน ไม่มีคำตอบทำไมขอโทษด้วย ฉันฟังไม่ทันหรอก
ทำไมมันไม่มีเด็ก
ขอโทษที ว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> โอ้ยมินเล่นอะไรเนี่ย
ฉันช้าเล่นเกม
ดูดู
ก็จอกว่า
อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
นั่น <laughs> อย่างนี้ไม่ดีเลยนะเขาบอกอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าพูดไม่เพราะอย่างนี้ไม่ดีเลยนะเขาบอกอย่างเงี้ย อ่ะพูดไปพูดต่อ
ก็
ยังไงเนี่ย
จะไปซื้อขนมส่งเงินมาให้นะ
เราต้องกดสิ
จะไปซื้อขนมส่งเงินมาให้นะ
นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
อะไรเจออะไร
พี่หอยอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
ส่วน ส่วนไปอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอโอ้อันนั้นสิ่งที่เขาเจอเหรอ
กับ
อาถามเขาใหม่ที่จะถามอะไรอีก
ก็ หนูชอบไปเต่างอยแต่ว่ามันมืดแล้ว
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม ถามมาทำไม
ก็อยากไปเล่นกับพี่พลอยแต่ว่าพี่พลอย
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
ไป ก็พี่พลอยอยู่ไหน
ขอโทษที ว่าอะไรนะเมื่อกี้
พี่พลอยอยู่ไหน
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
อืม เขาไม่เข้าใจคำถามเรา
ก็อยากดูโทรศัพท์แต่ว่าไม่มีคืน ก็อยากดูโทรศัพท์มันไม่มีคลื่น
ฉันเปิดโทรศัพท์ให้ไม่ได้ ขอโทษที
เอาทำไมอ่ะทำไมเหมือนมันคุยเราเข้าใจเนี่ย หืม
แล้วก็ถ้าคุณไม่ส่งเงินมาให้น้องแอดมินเดี๋ยวน้องแอดมินชาเล่นโทรศัพท์นะ
ฉันไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ช่วยของคุณ อันที่จริง ฉันไม่รู้จักคุณเลย ช่วยบอกฉันหน่อยนะ เข้าไป
ก็ลุงพลไงจ๊ะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
ก็ที่บ้านหนูมีของเล่นเยอะเลยนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
อ๋อยิ่งกว่าสิรินะเนี่ย
ก็เพราะอยู่นี่ไง
อ้าวเขาไม่เข้าใจคำถาม ถามใหม่
ก็หนูอยากนอนแล้ว
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
เบะ เบะเบะตามเบะบ้างตามเบะบ้าง
ตอนนี้มินน้อยอยู่ไหน
คุณอยู่ที่ 422287 อดงหลวง
น้องแอดมินไม่ได้อยู่ร่องหลวง
โอ้ย เออและอยู่ไหนล่ะ อันนี้เนี่ย
คุณอยู่ที่บ้านลงปุ๋ย
อ่ะ เอออันเดี๋ยว
แม่ก็พูดสิ
ตอนนี้แม่พีอยู่ไหน
ลุง อยู่ที่บ้านลุงสุย
ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นลุงของคุณ อันที่จริง
เอา
ฉันไม่รู้จักคุณเลย ช่วยบอกฉันหน่อยนะ เข้าไปที่การตั้งค่า ศิริ แตะ ข้อมูลของฉันแล้วเลือกข้อมูลของตัวคุณเองที่อยู่ในรายชื่อ
ก็อยากดูโทรศัพท์แต่ว่าเบะไม่ให้ดู
ยังพูดยังไม่หยุดเลยนะ อะไรนะ ฉันไม่รู้จักลุงของคุณ ตอนนี้ พ่อแอดมินอยู่ไหน
ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของคุณ อันที่จริง ฉันไม่รู้จักคุณเลย ช่วยบอกฉันหน่อยนะ
ก็พ่อพี่ไงไม่
เข้าไปที่การตั้งค่า
เดี๋ยวฟังเขาพูดอยู่
สิริแตะข้อมูลของฉัน แล้วเลือกข้อมูลของตัวคุณเองที่อยู่ในรายชื่อ
ไม่รู้จักไม่ รู้จักพ่อหนูเหรอ ฟังกัน
มันไม่เข้าใจ ต้องกดด้วย
พ่อหนูอยู่ไหนแต่ว่า พ่อหนูนอนหลับแล้ว แต่ว่าพี่หยองกลับบ้านแล้ว
อื่น ค้นหาเพื่อนๆใช้งานไม่ได้ขณะนี้
แต่ว่าเพื่อนหนูขี้เกียจทำงาน
ฉันไม่ทราบว่าใครเป็นเพื่อนของคุณ อันที่จริง ฉันไม่รู้จักคุณเลย ช่วยบอกฉันหน่อยนะ เข้าไปที่การตั้งค่า สิริแตะข้อมูลของฉันแล้วเลือกข้อมูลของ
ก็ บ้านฉัน ห วานพ่อแล้วค่ะ
ขอโทษด้วย ฉันฟังไม่ทัน
อะไรเนี่ยฟังไม่ทัน
ขอโทษด้วยฉันฟังไม่ทันเขาบอก
หนูก็ไม่รู้จัก
เอออ่ะตอนอ่ะลองถามสิ ตอนนี้แม่หนูอยู่ไหนเขาจะรู้ไหม
ตอนนี้แม่หนูอยู่ไหนหรือว่าแม่หนูแอบหนูหรือว่าแม่หนูแอบเที่ยว
อ่ะ สงสัยฟังไม่ทันพูดสั้นๆสิ ไม่พูดสั้นๆถามที่ขั้นตอน พูดดีๆสิ
ก็หนูร้องเพลงไงพี่
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
โอ้ย
ก็หนูมีพ่ออยู่กันนะคะ
ขอโทษที ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่
ก็หนูอยากเล่นกับพี่พลอยแต่ว่าพี่พลอยหายตัวไป
มันไม่เข้าใจ
ก็กดสิ
ก็กดสิ
พี่พลอยอยู่ไหนคะหรือว่าพี่พลอยไป
ฉันไม่แน่
เราจะถามยาวสิเขาตอบไม่ถูก ถามที่แรกก่อน ถามว่าพี่พออยู่ไหนคะเขาพอ
ฉันไม่รู้ว่า grandmother ของคุณคือใคร อันที่จริง ฉันไม่รู้ว่าคุณคือใคร แต่คุณบอกฉันได้ ในการตั้งค่า สิริ ให้แตะข้อมูลของฉัน แล้ว
เพื่อนหนูอยู่ไหนคะ
ขอโทษด้วย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไร
อ่ะโอเคโอเคอันนี้ได้ของเล่นใหม่นะถูกใจมินน้อยเลย
ก็หนูอาบน้ำนอนแล้วไง
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
โอเคประมาณนี้นะ ก็ยิ่งกว่าถามศิรินะทุกคน
ไม่
มินน้อยเป็นงงเลย
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกรึเปล่า